สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับ กับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทางสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันจันทร์นะครับ ที่ สิบเอ็ด นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด นะครับ ก็คัดมาให้สำหรับคอหวยเช่นเคยครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุด มีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคอหวย ลาวพัฒนานะครับ ก่อนจะไปที่สายวิ่งสายรูดนะครับ อย่าลืมครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ไปกันเลยนะครับที่สายวิ่ง สายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับสำหรับลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วิ่งลูดกันที่ สอง นะครับ และก็หกนะครับ สอง และก็หกนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ คู่เจาะก็จับให้เช่นเคยนะครับ คู่เจาะ จับคู่ให้ที่ สาม สอง นะครับ ห้า สอง เก้า สอง นะครับ หลักที่หกนะครับมี หก สอง นะครับ หก แปด แล้วก็หก เก้า นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ สอง หก แปด แล้วก็สอง สอง หกนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับวิ่งลูดกันที่สองนะครับ แล้วก็หกครับ คู่เจาะก็จับให้ที่สาม สอง ห้า สอง เก้า สองนะครับ หก สอง หก แปดแล้วก็หก เก้านะครับ สามตัวให้ที่สอง หก แปด แล้วก็สอง สอง หกนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทาง ประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับอีกหนึ่งทางเลือก สลับคอหวยลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้เรามีโชคร่วมกันครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ